Reminded to keep all personal belongings with them at all times. If you see any
วันนี้นะคะทริปของเราคือ York นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปนอนค้างที่ York หนึ่งคืน ก็เดี๋ยวตามไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง เรามีผู้ร่วมทริปแล้ว อังคารนะคะ ก็มาได้ 4 วันแล้วทุกคนแต่ว่าเอิญไม่ได้ถ่ายนะคะ เอิญก็ไปรับมาที่ airport นะก็แต่วันนี้ก็จะเข้า York กันตามไปดูกัน
But that, of course, is something I won't do. 'Cause we've agreed between you and me, we're
วันนี้เราถึง York แล้วนะคะ ก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินไปที่พัก คือเอิญยังไม่ได้บอกทุกคน เอ๊ะหรือบอกแล้ว ว่าเราจะนอนที่ York หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยตอนเรา check out ออกจากโรงแรมนะคะ เอิญก็จะนั่งรถไฟเข้าไปที่ลีดนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวลีดต่ออีกวันหนึ่งแล้วก็กลับเข้ามหาลัยนะคะที่เชฟเนาะก็แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินไปที่ที่พักนะคะ เพราะว่าเอิญกะว่าจะเอากระเป๋าอะไปฝากก่อน เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างหนัก
How easy it would be to fall for you. But that, of course, is something.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 9 โมงนะคะทุกคนก็ร้านยังไม่ค่อยเปิดนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถนนก็จะโล่งๆนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ เหมือนร้านค้าอะไรก็ยังไม่ค่อยเปิดเอิญมาเช้ามากนะ ก็แบบ9โมงอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยแบบเดินไปรอบๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆแหละรอบๆ ใช่ก็ตอนนี้หาที่พักอยู่ก็เดี๋ยวกะว่าจะเอากระเป๋าไปฝากก่อนแล้วเดี๋ยวเดินไปนู่นไปนี่ต่อ
I won't do. 'Cause we've agreed.
ทุกคนคะคือตั้งแต่แบบเอิญนั่งรถไฟมาจนถึง York นะคะ เอิญแพ้ pollen หนักมาก หลายคนอาจจะแบบ pollen คืออะไร มันคือเกสรพวกแบบของต้นไม้ดอกไม้อะไรเงี้ย คือเอิญแพ้หนักมากนะคะ คือแบบตาบวมอะไรเงี้ย เพราะว่า คือหลังจากที่เข้ามาอยู่ในอาคารอะคือไม่เป็น แต่ว่าตอนเดินข้างนอกที่แบบต้นไม้เยอะดอกไม้เยอะคือเอิญแพ้หนักมากเลยนะคะแบบจามไม่หยุดเลยทุกคนก็คือใครจะมาเที่ยวนะคะแล้วเป็นภูมิแพ้ตอนช่วงแบบ spring summer อะไรเงี้ยเอิญแนะนำให้ติดยาแก้แพ้มาด้วยนะคะ คือแบบจริงๆอะถามว่าสวีเดนมันมี pollen ไหมมันมีนะทุกคนคือเอิญอยู่สวีเดนนะคะ ก็มันเอิญไม่เคยแพ้ pollen ที่สวีเดนเลยแบบเลยคือสวีเดนก็มี pollen ทุกปีเลยแต่เอิญไม่แพ้เลยนะคะ แต่ว่าแบบพอมาอยู่อังกฤษอะคือ pollen รุนแรงมากเอิญมาถึงคือเอิญแบบ แบบคัดจมูกไม่ได้คัดจมูกคือแบบคันจมูกนะคะ แล้วก็จามไม่หยุดตั้งแต่แบบลงรถไฟมาเลยทุกคน ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวนะคะ ก็แนะนำให้ติดยาแก้แพ้มาด้วยนะคะเผื่อ ตอนแรกเอิญตั้งใจว่าจะฝากกระเป๋าที่ reception ก่อนนะคะ แต่ว่า เปลี่ยนใจแล้วทุกคน หา reception ไม่เจอนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินไป Shamble Street เลย รู้ไหมได้นะ
ขายอะไรหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Shamble นะคะ
ร้านแรกที่เราเข้ามาชื่อ The Society of Alchemists นะคะทุกคนก็คือตอนแรกเอิญก็ดูของไปเรื่อยๆแหละ จนมาสะดุดมุมนึงเป็นมุมที่ขายน้ำหอมนะคะ ก็คือน้ำหอมกับเครื่องหอมของเขาเนี่ยจะมีการตั้งชื่อที่ค่อนข้าง unique มากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ water sun moon นะคะ ค่ะร้านต่อมาชื่อ Nutcracker Christmas Shop นะคะ ก็เอิญชอบมากเลยเพราะว่าร้านนี้ตอนเข้าไปนะคะ พนักงานทุกคนจะพูดว่าแบบ Merry Christmas นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนที่เอิญไปเนี่ยมันเป็นเดือน June นะคะ มันยังไม่ถึงคริสต์มาสเลย แต่ว่าด้วยความที่ธีมร้านเขาเป็นคริสต์มาสใช่ไหมพนักงานทุกคนก็เลยแบบ greeting ลูกค้าด้วยคำพูดที่ว่าแบบน่ารักมากๆนะคะ แบบ Merry Christmas อะไรเงี้ย ตอนเอิญซื้อของเสร็จนะคะกำลังจะออกจากร้านเนี่ยพี่ๆพนักงานก็พูดพร้อมกันว่าแบบ Merry Christmas นะคะ ซึ่งเอิญชอบมากๆเลยทุกคน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านคริสต์มาสนะคะที่ Shamble นะคะ ก็ ของตกแต่งน่ารักมาก เต็มร้านไปหมดเลย คือเอิญเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันน่ารักมาก มันน่ารักหมดเลยทุกคนคือแบบให้เลือกชิ้นเดียวเป็นอะไรที่ยากมาก แต่คือแบบ ที่สวีเดนมันไม่มีแบบนี้ มันไม่น่ารักขนาดนี้นะคะ ความหลากหลายมันไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้คือแบบน่ารักแล้วก็เยอะมากๆ
Christmas storybook.
เอาล่ะ มื้อเที่ยงแล้วล่ะปะ ตอนนี้เราแวะมากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านThe York Roast นะคะทุกคนก็เป็นร้านที่เปิดมาตั้งแต่ปี 2004 แล้วเอิญก็อยากลองไงว่าแบบมันอร่อยไหมอะไรเงี้ยก็เลยสั่งมานะคะ ก็เมนูที่เราสั่งมาก็คือมีอยู่ 2 เมนู อันแรกเป็น Yorkshire Pudding เป็น pork นะคะ อีกอันนึงเป็นno sandwich pork นะคะ ก็เอิญกับมาม่าสั่งมาคนละแบบเดี๋ยวเรามาลองชิมดูเนาะ อันนี้คือ no sandwich pork นะคะ ทุกคนก็จะมีผักนะคะ แล้วก็มี potatoes มีหมูนะคะ แล้วก็เอิญเดาว่าน่าจะเป็นซอสแบบ gravy sauce นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมดู อันนี้คือของมามานะคะทุกคนเป็น Yorkshire pudding Potatoes แล้วก็มี หมู
ก็หมูจืดๆนะ
อ๋อ ผักนะคะ แต่ผักคือแครอทหวานมาก ดี
ค่ะ shop ต่อมานะคะ ชื่อ The Shop That Must Not Be Named นะคะ ซึ่งก็จะขายของที่เกี่ยวข้องกับหนังแล้วก็หนังสือ Harry Potter นะคะ ก็จะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นแก้ว like ไม้กายสิทธิ์นะคะ เป็นแบบ souvenir ที่จะเป็นพวกแบบเสื้อผ้าก็มีนะคะทุกคน อันก็เดินไปดูแต่ละ section ว่าเออมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ เพราะงั้นถ้าใครเป็นสาวก Harry Potter ตัวยงเนี่ย เอิญแนะนำเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยไม่ควรพลาด
ตอนนี้เอิญอยู่ที่ York Minster นะคะ ทุกคนก็คือเดินออกมาจากตรง The Shambles แล้วนะคะ อยู่ตรง นี้
York Minster มหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ เป็นคริสตศาสนสถานประเทศอาสนวิหารนะคะ สร้างมาตั้งแต่ปีศตวรรษที่ 12 ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 250 ปีจึงแล้วเสร็จนะคะ เดิมทีเนี่ยเริ่มต้นสร้างขึ้นด้วยไม้เพื่อทำพิธีสีล้างบาปให้กับกษัตริย์แห่งนอร์ทัมเบรีย แต่ถูกเผาถูกทำลาย แล้วมันก็ถูกวนสร้างใหม่จนเรื่อยมานะคะ จนปีคศ 1100 เนี่ยถูกบูรณะอีกครั้งโดยชาวนอร์มัน
ตอนนี้นะคะเอิญกำลังเดินเข้าที่พักนะคะทุกคนก็เอิญออกมาจาก York Minster แล้วนะคะ ก็ เช็คอินเข้าที่พักได้ตอนบ่าย 3ก็เอิญไปนั่งพักในคาเฟ่มาก่อนนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะ อากาศมันร้อนมากเราก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนนะคะ ก็เลยขอไปนั่งพักก่อน
มันไม่ใช่โรงแรมแต่มันก็ระบบมันดี หรือเปล่า
ฮะ แดดแรงมาก
ร้อนอะ
เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเอิญจะออกไปตรง City Wall นะคะ แล้วก็อาจจะถ้าโชคดีเราอาจจะได้ถ่ายตอนพระอาทิตย์ตก ซึ่งเขาบอกว่า City Wall ตอนพระอาทิตย์ตกคือสวยมาก แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมีโอกาส
ไม่เป็นไรเราไปนั่งคาเฟ่ริมน้ำรอก่อน
ได้ เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นไหมนะคะ แต่ว่าก็ หวังว่านะ หวังว่า เอิญไม่ได้จองเป็นโรงแรมนะคะทุกคน เอิญจองเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ ก็อันนี้เข้ามาถึงก็จะเป็นตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เปิดให้ดู มันน่าจะยังไม่ได้เปิดไฟ แต่นี้เป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเอิญค่อยเปิดไฟให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นห้องเดินเข้ามาข้างใน นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นทีวีนะคะ ส่วนห้องนอนก็จะน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ นี่นะคะคือห้องนอนของเราในคืนนี้ แล้วก็วิวข้างนอกนะคะ นี่เอง มาม่า มามิ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปไหนมามิ
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปที่ City Wall นะคะ ก็ อย่างที่บอกไปว่า อย่างที่บอกไปก็คือเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะทุกคน เพราะว่าพระอาทิตย์ตกตรง City Wall สวยมาก แล้วก็เลยกำลังจะออกไป City Wall กัน ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะคะทุกคน 2 ทุ่มจะครึ่งแล้ว แต่ว่าพอมันเป็น summer มันก็ยังสว่างอยู่ เอิญเห็นใน TikTok นะคะว่ามีคนถ่ายบริเวณเนี่ยแล้วคือตอนที่พระอาทิตย์ตกอะท้องฟ้ามันเป็นสีชมพูทุกคนคือมันสวยมาก แต่ว่าเอิญดูทรงแล้วนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วง summer ใช่ไหมก็คือ ปกติแล้วอะเวลาที่พระอาทิตย์ตกตอนช่วง summer อะมันจะไม่ค่อยเป็นสีชมพู คือมันจะแบบเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตอนช่วงแบบ winter ที่ท้องฟ้าจะเป็นสีชมพู เพราะฉะนั้นเนี่ยเอิญก็เลยคิดว่า เราจะไม่รอนะคะ เอิญคิดว่าเอิญจะเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็ไม่ได้อยู่รอให้มันเปลี่ยนเป็นแบบสีชมพูนะคะทุกคน ได้รูปแล้ว